Talk Wave 95.5.
พญาไท Enrich your life with our passion.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Talk Wave 95.5 ในช่วงเวลา 17:07 น.ถึงเวลา 18 น.ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์กับผมยงยุทธมัยลาภครับ พร้อมเรื่องราวที่หลากหลายของสังคมไทย จากมุมมองของผู้ที่เป็นกำลังสำคัญในมิติต่างๆ เพื่อร่วมสร้างสรรค์และเสริมสร้างพลังบวกให้กับสังคม เป็นขวัญและกำลังใจให้ทุกคนก้าวเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น มั่นใจ และมั่นคง พร้อมวิธีการดำเนินชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่เอื้อต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเราได้ผ่าน ym.talkwavepodcast ทาง YouTube และบน Facebook Page Talk Wave และสามารถติดตามกิจกรรมของสมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทย หรือ TLWA ได้ทาง tlwa.or.th มีข่าวมาประชาสัมพันธ์กันครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มองหาพื้นที่การเรียนรู้ที่นอกจากส่งเสริมพัฒนาการลูก ด้านการช่วยเหลือตัวเอง และการสร้างวินัยเชิงบวกให้กับลูก ยังให้แนวทางคุณพ่อคุณแม่ไปประยุกต์ใช้ที่บ้านได้ด้วย Daisy Learning Garden เปิดกิจกรรม Montessori Learning Group ให้คุณพ่อคุณแม่ที่สนใจแนวทางการเลี้ยงลูกแบบ Montessori เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกับลูกๆ ช่วงวัย 1-3 ขวบครับ สนใจติดต่อ 094-659-5646 094-659-5646 เว็บไซต์ www.daisyray.co และนี่คือรายการ Talk Wave 95.5
Talk Wave 95.5.
คนยุคนี้ทำงานหนัก
พญาไทพหลโยธินจึงทำงานหนักด้วย
เครียดกดดันมากขึ้น
พญาไทพหลโยธินเราจึงดูแลทั้ง physical และ mental
คนยุคนี้เวลาแทบไม่มี
เราจึงใช้ Digital Transformation ในการดูแล
ยุคนี้โรคภัยมันร้ายกาจ
เราจึงมีแพทย์เฉพาะทางที่ชำนาญ ยิ่งโลกเปลี่ยนไปโรงพยาบาลก็ยิ่งต้องล้ำหน้า สู่ยุคใหม่ของการดูแลสุขภาพ โรงพยาบาลพญาไทพหลโยธิน โทร 1772
Essence Extra Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ลดคราบเหลืองสะสม ด้วยพลังขจัดคราบจาก 3 เอนไซม์ช่วยขจัดคราบเหลืองจากเหงื่อไคลที่เกิดจาก DNA มนุษย์ ลดกลิ่นอับ หอมนาน 30 วัน ใช้ได้ทั้งผ้าขาวและผ้าสี เหมาะสำหรับซักเครื่องทั้งฝาบนและฝาหน้า มีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์
สำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดที่ตอบโจทย์สำหรับครอบครัว ขอบอกเลยว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุด Best selection for you and your family ลดเวลาเดินทาง เพิ่มเวลาคุณภาพให้ครอบครัว กับคอนโด 3 ทำเลสะดวก สุขุมวิทพญาไทและเพชรเกษมจาก Land and House ใกล้ทั้งที่ทำงานและโรงเรียนชื่อดัง ในสังคมคุณภาพ ยูนิตน้อย สงบปลอดภัย ห้องแปลนดี อยู่สบาย แต่งเฟอร์นิเจอร์ให้ครบ เข้าอยู่ได้ทันที ดูโครงการที่สนใจได้ที่ www.lh.co.th หรือสอบถามโทร 1198
Talk Wave 95.5.
บริษัท Land and House จำกัดมหาชน
นี่คือรายการ Talk Wave 95.5 กับผมยงยุทธมัยลาภครับ แขกของเราในวันนี้จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะ ซึ่งเป็นการพูดคุยกันต่อจากเมื่อวานนี้ครับ แขกของเราเป็นศัลยแพทย์ด้านการปลูกถ่ายอวัยวะนายแพทย์ณัฐพล อาภรณ์สุจริตกุล จากโรงพยาบาลพญาไท 2 ครับ อันนี้ในกรณีที่เป็นการบริจาคระหว่างเครือญาติเนี่ยก็คงจะมีเวลาในการเตรียมตัว แต่ในกรณีที่เป็นอุบัติเหตุมาแล้วก็คนไข้สมองตายเนี่ยเวลามันน้อย ตรงนี้อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังกระบวนการนิดหนึ่งครับ เพราะว่ามันจะต้องแมทชิ่งกันให้ทันเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือ ตอนนี้โรงพยาบาลทั่วประเทศไทยนะครับจะมีโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลที่ รับเป็นโรงพยาบาลค้นหาผู้บริจาคสมองตายนะครับก็คือถ้ามีผู้บริจาคที่สมองตายแล้วก็ญาติเขายินยอมที่จะบริจาคอวัยวะเนี่ยเขาจะติดต่อมายังศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยซึ่ง ทางเราเนี่ยไม่ใช่บอกว่าถ้าเขาวินิจฉัยมาปุ๊บแล้วเราจะ วินิจฉัยว่าเขาเป็นสมองตายตามนั้นแล้วอวัยวะออกเลยไม่ใช่นะฮะเราจะมีกระบวนการที่เป็นวิทยาศาสตร์ ชี้ชัดเลยว่าคนไข้คนนี้สมองตายแน่ๆนะครับเราจะมีการตรวจนะครับไม่ว่าตรวจเลือดแล้วก็ตรวจด้วยอาการทางคลินิกนะครับตรวจถึง2ครั้งจะมีครั้งที่1กับครั้งที่2ถ้าครั้งที่1ผ่านครั้งที่2จะดำเนินการต่อ ถ้าการประกาศภาวะสมองตายถ้าตรวจครั้งที่2เนี่ยผ่านก็แสดงว่าคนไข้คนนั้นเนี่ยสมองตายจริงๆซึ่ง ในทางกฎหมายแล้วก็ทางการแพทย์เนี่ยก็คือถือว่าผู้นั้นเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับดังนั้นการบริจาคอวัยวะเนี่ยเป็นการต่อชีวิตกับ เพื่อนมนุษย์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการปลูกถ่ายหัวใจปลูกถ่ายตับเนี่ยอย่างช่วงเนี่ยใกล้จะถึงหน้าฝนนะครับที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาหน้าฝน เห็ดขึ้นนะครับชาวบ้านไปเก็บเห็ดบางทีมันมีเห็ดพิษปนมาเนี่ยตับวายถ้าไม่สามารถปลูกหาตับมาปลูกถ่ายได้เนี่ยคนไข้เต็มที่2อาทิตย์ก็น่าจะเสียชีวิตแล้วแต่การบริจาคอวัยวะเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับก็คือเอาอวัยวะเขามาต่อชีวิตให้กับอีกคนนึงนะครับหรือให้เขายืนยาวต่อทีนี้ผมกลับมาพูดถึงว่าถ้าศูนย์รับบริจาคอวัยวะเนี่ยเขาค้นหาผู้บริจาคสมองตายได้ละญาติยินยอมให้ก็จะมีการ ติดต่อสื่อสารไปยังศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะทั่วประเทศนะครับ ที่เขามีผู้ป่วยที่รออวัยวะอยู่ก็จะแยกเป็นหัวใจปอดตับไตซึ่งกระบวนการพวกนี้ มันมีเบื้องหลังอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเอาอวัยวะเขาเนี่ยมาใส่ให้ได้1หมู่เลือดจะต้องเข้ากันได้ก่อนก็คือตรงกันดีที่สุดณปัจจุบันยังเป็นหมู่เลือดที่ตรงกันนะครับหรือว่าถ้าตรงกันหาไม่ได้ก็อาจจะเป็นเข้ากันได้จะไม่มีการเปลี่ยนค่าหมู่เลือดณตอนนี้สำหรับคนไข้ที่บริจาคสมองตายนะครับ เมื่อหมู่เลือดเข้ากันได้ลำดับถัดไป อวัยวะที่มีการปฏิเสธมากๆก็คือเช่นไต นะครับ จะถูกตรวจน้ำเหลืองทั้งหมดนะครับว่ามีความเข้ากันได้กับเนื้อเยื่อของผู้บริจาคหรือเปล่าถ้าเข้าไม่ได้เขาจะไม่จ่ายอวัยวะนั้นให้กับคนรับก็ต้องไปรอคิวถัดไป แต่อวัยวะที่ปฏิเสธน้อยเช่นหัวใจ แล้วก็ตับนะครับพวกนี้แค่หมู่เลือดตรงกันหรือเข้ากันได้เราจะไม่ได้ไปตรวจถึงขั้นเรียกว่าตรวจน้ำเหลืองเพราะว่าอวัยวะ2อันเนี้ยเป็นอวัยวะที่เรียกว่าได้สิทธิพิเศษถ้ากล่าวเป็นภาษาชาวบ้านเลยนะฮะสิทธิพิเศษก็คือมีการปฏิเสธอวัยวะน้อยแค่หมู่เลือดตรงกันไม่ต้องรอตรวจน้ำเหลืองใส่เข้าไปได้เลยครับ
แต่สำหรับการผ่าตัดอาจจะยากลำบากสำหรับตับมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับอวัยวะที่ซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลาผ่าตัดนานนะครับก็คือตับรองลงมาก็คือหัวใจปอดนะครับ ส่วน ปลูกถ่ายไตเนี่ยเรา ตอนนี้เราทำมันเยอะนะครับก็เทคนิคก็ไม่ได้ซับซ้อนมากจริงๆจะบอกว่าอันไหนซับซ้อนกว่าอันไหนเนี่ยนะฮะมันก็บอกยากอยู่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามีการปลูกถ่ายที่ซับซ้อนมากกว่าหนึ่งอวัยวะอันนั้นก็จะซับซ้อนยิ่งเข้าไปอีกแต่ว่าโดยเทคนิคถ้าเป็นอวัยวะเดี่ยวๆเนี่ยการปลูกถ่ายตับเนี่ยซับซ้อนน่าจะมากที่สุดครับ
ขออนุญาตกลับไปตรงจุดของการเก็บอวัยวะจากผู้ที่สมองตายนะครับเรามีเวลาอยู่กี่ชั่วโมงครับ
คือคนไข้ที่สมองตายเนี่ย เขาจะมีการประกาศภาวะสมองตายครั้งที่1และครั้งที่2พอครั้งที่2ผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะแจ้งไปยังศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะทั่วประเทศซึ่ง ทีมแพทย์ที่จะไปผ่าตัดเก็บอวัยวะจะมีเวลาเตรียมตัวประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ นั่งเครื่องบินนะครับถ้าระยะใกล้ๆหน่อยก็คือนั่งรถ ก็ไปทันทีเพราะว่าหลังจากที่ประกาศภาวะสมองตายแล้วเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเสถียรมากหมายถึงว่าชีพจรเขาจะไม่ค่อยเสถียร บางครั้งถ้าเราใช้เวลาเดินทางนานไปถึงคนไข้อาจจะเสียชีวิตไปก่อน นะครับแต่ถ้าเราไปถึงเนี่ยได้เร็วนะครับก็ตัดอวัยวะเก็บออกมาได้เร็วซึ่ง การเก็บอวัยวะเนี่ย แต่ละอวัยวะเก็บได้ไม่เท่ากันเราจะเห็นว่าในตามคลิปวิดีโอYouTube เอ่ย TikTok เอ่ยของ ตำรวจในโครงการพระราชดำรินะครับที่เขาขี่รถนำขบวน อย่างล่าสุดที่ผมเห็นคลิปของใน TikTok เนี่ย จากจันทบุรีถึงกรุงเทพใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง นะครับโดยปกติเราขับรถเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าหัวใจเนี่ยมันเก็บได้น้อยเก็บได้สั้นนะครับโดยส่วนใหญ่เก็บได้ไม่เกิน5ชั่วโมงดีที่สุดไม่ควรเกิน4ดังนั้นเวลาศัลยแพทย์ปลูกถ่ายอวัยวะหัวใจนะครับผมเป็นเอาศัลยแพทย์ปลูกถ่ายในช่องท้องนะฮะแต่ว่า ปลูกถ่ายหัวใจต้องเป็นศัลยแพทย์ทรวงอก ก็เขาก็จะต้องมีทีมหนึ่งที่ผ่าตัดเอาหัวใจออกอีกทีมหนึ่งเนี่ยไปเก็บอวัยวะแล้วก็รีบมาให้เร็วที่สุดนะครับถ้าระยะไกลมากๆก็อาจจะต้องเป็นเครื่องบิน โดยเฉพาะเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินส่วนตัว private jet อย่าง ในช่วง สมัยของนายกท่านที่แล้วก็ท่านอนุทินชาญวีรกุลขับเครื่องบินหัวใจติดปีกในโครงการประมาณนั้นนะครับที่เราจะต้องลดเวลา ครับ ส่วนอวัยวะอื่นเช่นตับอันนี้ก็ขาดเลือดได้ ในระยะกลางๆก็คือเก็บได้ไม่เกิน12ชั่วโมงดังนั้นทีมปลูกถ่ายตับอย่างเช่นผมไปเอาเนี่ยก็คือผมไปตัดเก็บอวัยวะก็ต้องมีอีกทีมนึงผ่าตัดเอาตับออกพอมาถึงก็ต้องใส่เลยทันที แต่ถ้าเป็นการปลูกถ่ายไตอันเนี้ยเราสามารถเก็บได้ประมาณ24ชั่วโมง ดังนั้นไตที่ตัดมาแล้วเราสามารถที่จะแช่อยู่ในถังน้ำแข็งแล้วก็รอผลเลือดจากศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดว่าผลตรวจน้ำเหลืองเนี่ยเข้ากันได้ไหมถ้าเข้ากันได้ เราก็เอาไตนั้นเนี่ยมาปลูกถ่ายให้กับคนรับได้ซึ่งมันจะมีระยะเวลาการรอไม่เท่ากัน ครับ
การใช้เวลาในห้องผ่าตัดพอได้อวัยวะมาแล้ว แล้วก็ดำเนินการผ่าตัดให้กับคู่ที่รับเนี่ยนะครับ
ครับ
ความระยะเวลานี่ต่างกันใช่ไหมครับ
ระยะเวลาต่างกันครับขึ้นกับอวัยวะที่ปลูกถ่ายอย่างเช่นถ้าปลูกถ่ายตับเนี่ย เร็วที่สุดก็คืออยู่ที่ประมาณ5ชั่วโมงถึง12ชั่วโมงได้เลยฮะขึ้นกับความยากง่ายเพราะว่าบางครั้งคนไข้ที่ผ่าตัดปลูกถ่ายตับไปแล้ว ที่จะต้องรับการผ่าตัดปลูกถ่ายตับนะครับถ้าเขาเคยผ่าตัดในช่องท้องมาก่อนมันจะมีพังผืดซึ่งพวกนี้ เราต้องใช้เสียเวลาในการเลาะพังผืดนะครับ อันนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานแต่ถ้าเป็นการปลูกถ่ายไต โดยทั่วไปใช้เวลาประมาณเฉลี่ยเลยนะครับก็ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง นะครับต่อคนไข้1ราย ซึ่งไม่ได้นานมากครับ
คราวนี้ยาที่ใช้ในการ ป้องกันการต่อต้าน จากภูมิคุ้มกันของคนไข้ผู้รับนะครับ เราเริ่มใช้ยาตั้งแต่จังหวะ หลังจากการผ่าตัดหรือว่าก่อนการผ่าตัดครับ
อ๋อเรื่องการใช้ยากดภูมิเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นระยะก่อนผ่าระยะผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดนะครับ ระยะก่อนผ่าถ้าคนไข้มีน้ำเหลืองที่แนวโน้มจะปฏิเสธอวัยวะสูงเนี่ยเขาจะให้ยากดภูมิเหนี่ยวนำนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยเลยนะฮะก็คือให้ยานำไปก่อนที่จะเริ่มปลูกถ่ายอวัยวะแล้วก็จะมียากดภูมิขนาดความแรงขนาดกลางเนี่ย ให้กับคนไข้ในระหว่างปลูกถ่ายแล้วก็ ยากดภูมิพอปลูกถ่ายเสร็จปุ๊บยากดภูมิก็จะเป็นยาในรูปแบบรับประทานในระยะยาวตลอดชีวิตครับอาจารย์
มีผลข้างเคียงที่ต้องระวังยังไงบ้างครับ
ผลข้างเคียงอันดับหนึ่งเลยประเทศไทยตอนนี้ก็คือเรื่องของการติดเชื้อ สมัยก่อนโควิดเนี่ยเวลาที่เราคุยกับคนไข้เนี่ยค่อนข้างจะอธิบายยากว่าจะป้องกันติดเชื้อยังไงล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากไม่เข้าไปที่ชุมชนแออัดณตอนก่อนช่วงโควิดเนี่ยจากประสบการณ์ตัวผมเองเลยนะครับเวลาเราคุยเนี่ยคนไข้เขาจะแบบมองหน้าเราเอ๊ะเขาล้างมือบ่อยๆอย่างเงี้ยเขาจะไปล้างได้ไงมือเขาแห้ง แต่พอช่วงโควิดมาเนี่ยผมคิดว่าการระบาดของโควิด <laughs> ทำให้คนไข้กลุ่มเนี้ยเขาเข้าใจมากขึ้นว่าหมอพูดอะไรครับดังนั้นการสอนเขาณตอนเนี้ยล้างมือบ่อยๆไม่เข้าที่ชุมชนใส่หน้ากากตลอดเวลา ในที่สาธารณะเนี่ยเขาทำตามได้ดีเลยครับก็เป็นการลดการติดเชื้อได้ดีระดับหนึ่งครับ
ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังการสัมภาษณ์นายแพทย์ณัฐพล อาภรณ์สุจริตกุล ศัลยแพทย์ปลูกถ่ายอวัยวะโรงพยาบาลพญาไท 2ครับ ตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามการสัมภาษณ์กันต่อครับ
Talk Wave 95.5.
นี่คือรายการ Talk Wave 95.5 เรามาติดตามรับฟังการสัมภาษณ์นายแพทย์ณัฐพล อาภรณ์สุจริตกุล ศัลยแพทย์ปลูกถ่ายอวัยวะโรงพยาบาลพญาไท 2กันต่อครับ ผมอยากเรียนถามในกรณีของการรับบริจาคจากญาตินะครับจากผู้ที่มีชีวิตอยู่นะญาติหลายท่านก็อาจจะกังวลใจว่าสมมติถ้าบริจาคไตไปข้างหนึ่งเนี่ยถ้าเขาเหลือไตข้างเดียวเนี่ยจะมีปัญหาอะไรกับเขาไหม
ครับก็จากข้อมูลของประเทศไทยนะครับคือเอาเฉพาะอวัยวะไตก่อนนะฮะคนไข้ที่ ปลูกถ่ายไตจากญาติเนี่ยณตอนนี้คิดว่าน่าจะมีเกิน 3,000 รายแล้วนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลของโรงพยาบาลรามาธิบดีที่ทำการปลูกถ่ายไตเยอะที่สุด จากผู้บริจาคจากญาติให้กันนะครับมากกว่า 1,000 รายข้อมูลยังไม่พบว่าคนไข้ที่เป็นผู้บริจาคไต ต้องไปเป็นผู้ป่วยซะเองก็คือต้องกลับไปเป็นผู้ป่วยฟอกไตซะเองนะครับก็คือเขาสามารถมีชีวิตได้อยู่อย่างปกติทั่วๆไปก็แต่ก็ว่าต้องมีการดูแลตัวเองที่ดีนะครับแล้วก็ผู้บริจาคเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ได้เป็นญาติจับมาคนนึงแล้วบอกว่าโอเคเขาบริจาคได้ซึ่งการญาติให้กันเนี่ยเขาจะมี เรียกว่าเกณฑ์ของเขาอยู่อันที่หนึ่งก็คือจะต้องเป็นญาติสายตรงนะครับอันที่สองเป็นสามีภรรยาเท่านั้นนะครับถ้าบอกว่าเพื่อนให้เพื่อนก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ต่อให้มีญาตินะครับสมมุติว่าเราจะปลูกถ่ายไตเนี่ยอย่างน้อยเราต้องเชิญญาติที่เป็นแนวโน้มผู้บริจาคได้เนี่ยมาสัก2คนเป็นอย่างน้อยเพราะว่าบางทีหมู่เลือดไม่เข้ากันก็เรียบร้อยละแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ปลูกถ่ายให้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามหมู่เลือดไม่ตรงกันณปัจจุบันเทคโนโลยีอย่างที่ผมกล่าวนะครับหมอไทยมีความตั้งใจพัฒนาประเทศมากครับตอนนี้เราสามารถปลูกถ่ายไตข้ามหมู่เลือดได้แล้วสำเร็จแล้วด้วยแล้วก็มีคุณภาพ ไตเนี่ยได้เท่ากับคนไข้ที่ รับไตจากญาติที่หมู่เลือดตรงกันซะด้วยนะครับดังนั้น หมู่เลือดที่ไม่ตรงกันเนี่ยณปัจจุบันก็เรียกว่าเราตัดข้อจำกัดนี้ลงไปละนะครับ แล้ว ญาติที่ต้องหามามากกว่า2คนเนี่ยบางคนมีกายวิภาคหมายถึงหลอดเลือดเนี่ยผิดปกติรุนแรงเลยอันนี้เป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะไม่สามารถให้เขาอนุญาตให้เขาเป็นผู้บริจาคได้หรือบางคนพ่วงมาด้วย เช่นญาติอายุเยอะแล้วพอไปตรวจปุ๊บเนี่ยมีเนื้องอกซ่อนอยู่เงี้ยฮะ นะครับเนื้องอกโดยเฉพาะมะเร็งนี่ก็เป็นข้อห้ามในการบริจาคเลย ครับอาจารย์
แล้วถ้าญาติคนนั้นมีภาวะโรคเรื้อรังอย่างเช่นเป็นเบาหวานเป็นความดันโลหิตสูงโรคต่างๆเหล่านี้จะตามมาด้วยไหมครับ
ครับก็คือคนไข้ไตวายนะครับถ้าญาติใส่ถ้าตัวเขาเองมีโรคประจำตัวอยู่ บางโรค ตัวญาติที่เป็นผู้บริจาคอาจจะมีโรคคล้ายๆกับเขาอยู่ด้วยเช่นโรคถุงน้ำที่ไต นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ามีญาติบริจาคเนี่ย ทางทีมแพทย์ที่ทำการปลูกถ่ายเขาต้องตรวจคัดกรองก่อนมีอะไรที่เป็นข้อห้ามไหมนะครับแต่ว่าเรื่องของความดันโลหิตสูงสมมติญาติที่จะบริจาคเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยถ้าความดันโลหิตสูงเขาควบคุมได้กินยาจำนวนน้อยๆนะครับก็สามารถเป็นผู้บริจาคได้ซึ่งผมคิดว่า ญาติถ้ามีโรคประจำตัวหรืออะไรพวกนี้ปรึกษาทีมแพทย์ปลูกถ่ายอวัยวะก่อนดีกว่าครับเพราะมันจะมี ข้อบ่งชี้ที่เราจะ ปลอดภัยกับไม่ปลอดภัยสำหรับผู้บริจาคให้ครับ
สุดท้ายอยากจะให้อาจารย์ได้กรุณาฝากกับผู้ฟังรายการวิทยุครับในกรณีของการบริจาคอวัยวะคือแสดงเจตจำนงในการบริจาคอวัยวะถ้าตนเองมีอันเป็นไปสมองตายอย่างนี้เป็นต้นซึ่งอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันนะครับอาจารย์อยากจะมีมุมมองตรงนี้ฝากยังไงบ้างครับ
ครับก็ผมอยากฝากถึงประชาชนทุกคนครับคือ ประเทศไทยเนี่ยเรามีคนไข้ที่อวัยวะ ทำงาน ระยะท้ายแล้วนะฮะเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าเป็นไตวายเรื้อรังระยะท้ายตับวายนะครับ หัวใจล้มเหลวปอดไม่ทำงานอะไรพวกนี้นะฮะที่สามารถปลูกถ่ายอวัยวะได้เราในประเทศเราเนี่ยถ้าเทียบกับต่างประเทศแล้วการบริจาคอวัยวะของประเทศเราเนี่ยถือว่ายังน้อยมากๆอยู่ครับ ดังนั้นเราจะมีคนไข้ที่เป็นกำลังของเป็นกำลังสำคัญของประเทศเนี่ยถ้าเขามีชีวิตอยู่ต่อเขาอาจจะพัฒนาประเทศช่วยเราพัฒนาประเทศไปได้อีกไกลนะครับ บางคนก็หมดโอกาสเพราะว่าเขารอมาจนกระทั่งเขารอไม่ไหวทุกวันนี้คนไข้ที่รอไตเนี่ยเสียชีวิตไปวันหนึ่งเอาเฉพาะที่เรานับได้นะครับที่รอรับบริจาคอวัยวะเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 2-3 รายดังนั้นถ้า ถ้ามีญาตินะครับที่เข้าเกณฑ์สมองตายซึ่งแพทย์วินิจฉัยเนี่ยมีเกณฑ์เป๊ะๆนะครับเราจะไม่มีการซื้อขายอวัยวะใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็การทำงานของเราเนี่ยเป็นมีบุคคลที่3ก็คือศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยเป็นผู้ที่ เรียกว่า สถาบันอันน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับเป็นผู้ที่ตรวจคัดกรองแล้วก็วินิจฉัย ดังนั้น ในส่วนของผมเองเนี่ยเป็นศัลยแพทย์ปลูกถ่ายอวัยวะแล้วก็กับทีมแพทยศาสตร์สาขาเนี่ยก็อยากให้ประชาชนเชื่อมั่นได้ว่าเราไม่มีการซื้อขายอวัยวะในประเทศนี้แน่ๆนะครับดังนั้นอวัยวะของ ญาติท่านเนี่ยได้ต่อลมหายใจกับ ผู้ที่อวัยวะล้มเหลวในประเทศนะครับ
และนั่นเป็นการสัมภาษณ์นายแพทย์ณัฐพล อาภรณ์สุจริตกุล ศัลยแพทย์ปลูกถ่ายอวัยวะ โรงพยาบาลพญาไท 2 รายการ Talk Wave ขอขอบคุณท่านอาจารย์ณัฐพลเป็นอย่างยิ่งครับ
Talk Wave 95.5.
คนยุคนี้ทำงานหนัก
พญาไทพหลโยธินจึงทำงานหนักด้วย
เครียดกดดันมากขึ้น
พญาไทพหลโยธินเราจึงดูแลทั้ง physical และ mental
คนยุคนี้เวลาแทบไม่มี
เราจึงใช้ Digital Transformation ในการดูแล
ยุคนี้โรคภัยมันร้ายกาจ
เราจึงมีแพทย์เฉพาะทางที่ชำนาญ ยิ่งโลกเปลี่ยนไปโรงพยาบาลก็ยิ่งต้องล้ำหน้า สู่ยุคใหม่ของการดูแลสุขภาพ โรงพยาบาลพญาไทพหลโยธิน โทร 1772
Essence Extra Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ลดคราบเหลืองสะสม ด้วยพลังขจัดคราบจาก 3 เอนไซม์ช่วยขจัดคราบเหลืองจากเหงื่อไคลที่เกิดจาก DNA มนุษย์ ลดกลิ่นอับ หอมนาน 30 วัน ใช้ได้ทั้งผ้าขาวและผ้าสี เหมาะสำหรับซักเครื่องทั้งฝาบนและฝาหน้า มีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์
ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ Talk Wave 95.5 เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 17:07 น.โดยประมาณ ถึงเวลา 18 น.ผมยงยุทธมยลาภดำเนินรายการครับ และท่านผู้ฟังสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเราได้ผ่าน ym.talkwavepodcast ทาง YouTube และบน Facebook Page Talk Wave และสามารถติดตามกิจกรรมของสมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทยหรือ TLWA ได้ทาง tlwa.or.th จากเว็บไซต์ today.com Sheryl Sandberg ผู้บริหารงานด้านเทคโนโลยี นักเขียน และผู้บริจาคเพื่อสาธารณกุศลชาวอเมริกันเคยกล่าวไว้ว่า If you are offered a seat on a rocket ship, don't ask what seat, just get on. หากคุณได้รับข้อเสนอว่าคุณได้ที่นั่งบนยานอวกาศ ไม่ต้องไปถามหรอกว่าที่นั่งแบบไหนตรงไหน ขึ้นยานอวกาศไปเถอะ สวัสดีครับ
Talk Wave 95.5.
พญาไท Enrich your life with our passion.